สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาเที่ยวที่ เพชรบูรณ์เขาค้อครับถ่ายบรรยากาศที่ตำหนักเขาค้อนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆบรรยากาศอุณหภูมิเย็นมาก
มากกว่าชั่วโมงก็ได้นะไม่เป็นไร หนูเกรงว่าจะเดินไม่ทั่ว ตามสบายเลยนอน ไม่ต้องรีบ รู้จักรู้จักใครเยอะ
เรามาจากตรงไหนเนี่ย เรามาจากตรงไหนเนี่ย เห็นรถด้วย
อืมอ๋อนี่มั้ง
ฮะ
ไหนวะหาถนนไม่เจอเลย อืมรถไม่มี
และที่หมอกอยู่ตรงไหน
นี่ไงแอนนี่
เออโหเราอยู่สูงกว่านั่นอีกนะเนี่ย ถ่ายคลิปไว้ดู
ย้อนแสง
เออทางเงี้ยไม่ได้หรอกถ้าอย่างเงี้ยได้ อันนี้เป็นบ้านพักนะเนี่ย
เออถ่ายถ่ายมือถือใหม่
อ๋อ เขากางเต็นท์